ดูดิเป็นไอติม ถ้วยตังโม สวัสดีค่ะทุกคน Lijia หาทำวันนี้เราจะพาไปดู เซรามิกถ้วยชามกัน วันนี้มากับ แฟง
แอมบุตรเองค่ะฮัลโหล
<laughs>
ไม่ใช่ถ้วยชามธรรมดาค่ะแต่มันเป็น outlet ค่ะเป็นขายที่ขายส่งของถ้วยชาม
เออ
ในย่านบางแคค่ะ
เอาดิ
เป็นยังไงคะคุณไมค์
ไปดู
เดี๋ยวต้องโลตัสนะ ได้เลย ถึงแล้วครับถึงแล้ว
จอดรถก่อ
เนี่ยเขากวัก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 
น
มีที่จอดรถด้วยนะคะ
เพื่อนก็คือเอารถเข็นมา วันนี้เพื่อนจะมาเหมาอะไรคะ
หมาถ้วยน้ำจิ้มจ้าแก้วเป็กจ้า
อ๋อกาแฟใช่นะ อุ๊ยตัวนี้ดิ แปดสิบห้าบาทเอง ทุกคน น่ารักมาก มีข้าวเซ็ตด้วย
อันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบบาทเองเหรอ
อันเล็ก
มีหลากหลายสีด้วยนะคะ ว้าว อุ้ยมันคล้ายๆถาดสีเลยอ่ะ
อุ้ยห้าสิบบาทเองอ่ะ
อืม
น้ำแก้วไปหกบาท
หกบาทเองเหรอ
หกบาทเอง
ที่นี่นะคะไม่เหมาะกับการพาเด็กมาเลยจริงๆ
<laughs> พอถ้าแตกขึ้นมาทีก็
ดูความลายก็นุ่มก็นิ่ม ดูความกราฟิกสิจ้า โอ้ยแต่หมูตะมิงตะปุตะปิ๊งจริงๆเลย จานพวกนี้นะคะสามารถนำเข้าไมโครเวฟได้
เตาอบก็ได้
แต่ถ้าหนาหน่อยก็จะเข้าเตาอบได้โอ้อันนี้ก็จะเป็นคุมโทนเนาะมีให้เลือกเยอะมากค่อนข้างใหญ่นะคะที่นี่ถือว่าเป็น outlet ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ
โซนอุปกรณ์เบเกอรี่ก็มีค่ะ เต็มเลยถาดซูชิก็มา โซนแก้วมีแก้วหลายแบบมาก สวยๆทั้งนั้นเลย นี่โซนไม้ก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำ challenge กัน ก็คือจะต้องคุมโทนสีในงบสองร้อย สองร้อยบาท
สีอะไรบ้างคะ
สีอะไรก็ได้เลือกเอง
อ่า
ตัวสีอะไรดีอะ โทนน้ำตาลขาว
earth tone
เออโทน เออโทน ส่วนของแอมก็คือ
ส่วนนี้ก็คือเหมือนเซลฟี่นะคะ นี่หันกล้องเองด้วยแพน
ตกรองเท้า หารองเท้าให้เพื่อนที มันไปไกลขนาดนั้นได้ไงวะ โอเค เอาใหม่คัด
ห้ามทำ vlog นะคะ
หัวยุ่ง หัวยุ่ง
อันนี้จะเป็นคุมโทนเหลืองน้ำเงิน
เออ เหลือน้ำเงินอ่ะ เดี๋ยวคอยดูก่อนสองร้อยนะสองร้อย
ร้อยห้าสิบแล้วกัน
อ่ะร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบไปลายสวยมาก ซื้อเพราะลายก็คือไม่รู้จะไปใช้อะไรนะ
สวยกว่ากูหรือเปล่าอ่ะ
อ่า โอเคชนะเลิศเลยจ้า
ไอ้ นี่นะคะ คนกำลังทำภารกิจ challenge นะคะ
เราจะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนไปเอาสีดำแทน
อ่ะสรุปธีมสีเปลี่ยน
ยี่สิบห้าบาท เออ ต้องเปลี่ยนเป็นดำ ดำขาวน้ำตาลแล้วแต่อันนี้มันแบบ อันนี้มัน
มาคุมโทนอยู่คุมโทนอยู่อ่ะ
ต้องเอากลับบ้านปะวะเออ
แต่นี่ก็คือคุมโทนที่สุด
นี่เอาทำอะไร
เอาไว้กินข้าวค่ะ ดูขนาดตัวด้วย
เออ คนตัวเล็กก็ต้องใช้ถ้วยใบเล็ก
อยากจะให้ดูหน้าอารมณ์เจาะ
อารมณ์เจาะถามว่าที่บ้านมีกี่ใบ
โอ้อย่าไปนับค่ะ
<laughs> สิบแปดบาท
โอ้ย
เหมาะกับสายแอลกอฮอล์อย่างเพื่อนมาก
โซจูต้องเข้า
ดูดิอันเล็กๆ
อุ้ยอันนี้ อันนี้
ไหน
อันนี้สิบห้า
โอ้สิบห้าบาทเองอ่ะ
แต่ประเด็นเลย มันไม่คุมโทน
โอ้โห ไม่ได้การ
แก้วเป็กที่ถูกต้องคือต้องขนาดนี้ค่ะ
จริงเหรอ
ให้มันจบจบทีเดียว
เออ อย่าเรียกไปเลย
ใช่พลาสติกเหรอ
โซนบุฟเฟ่
ใช่ไหมส่วนพลาสติก
เมลามีนเงี้ยเหรอ หลังจากที่เราเดินหลงอยู่ในนี้ อะไรหายนะแอม
รถเข็นค่ะ ตอนนี้ก็คือหารถเข็นไม่เจอ ไม่รู้ว่าไปจอดไว้
รถเข็น กูห้าสิบห้าบาท มันก็ต้องเอากลับบ้านปะวะ ไปจ้า
ดูก็รู้ค่ะว่าใครจะชนะ
นี่เขามีที่ล้างมือนะคะทุกคน
ล้างมือโชว์ไปหนึ่ง step ค่ะ
เออ ช้อนส้อม เป็นเหล็กเป็นทองต้องเข้าแล้วค่ะ
เบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังการถ่าย Lijia ฟู้ดนะคะ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ที่นี่อากาศแบบว่าค่อนข้างโฟเนาะถ้ามา
คือเขาติดพัดลมทั่วเลย
ใช่ ค่อนข้างโฟไหม ค่อนข้างโฟเนาะ แล้วก็คือของให้เลือกเยอะๆ
แล้ว
เยอะมากๆเนาะ น่ารัก แต่ละอย่างคือน่ารักมาก
แล้วก็ไม่แพงด้วยทุกคน เอ๊ะ มันก็แล้วแต่อันเนาะ
อยากให้ดูบรรยากาศรอบๆร้าน คือแบบปลอดโปร่ง
อุ๊ย ไก่ตัวผู้
อ่ะแล้วเมื่อกี้
ไก่ตัวเมีย
แล้วไหนแม่ไก่อ่ะ
เออ ไม่มี
<laughs> บ้า นี่นะคะ ไม่ใช่ว่าแค่ มีที่ซื้อของ แต่มีมุมให้เช็คอินด้วย
เออ
ไม่ธรรมดา
มุมศาลเจ้าด้วย
นี่ว่าย่อไหว้พระ
มุมดีดไห มุมหมักปลาร้า
อ๋อมุมหมักปลาร้า ไม่มุมลำไหค่ะ ลำไหก็ได้
มันไม่ได้มีแค่พวกถ้วยชามกระเบื้องนะ มันมีพวกที่เป็นสแตนเลสด้วย
เออแต่เพลงแต่เพลงดังมากตอนเนี้ย
เพลงดังมากจริง
ยังสิอ่ะเงียบแล้วเงียบแล้ว
เพียงสบตาเท่านั้น
ดังมึงอะดังแล้วตอนเนี้ยมึงอะร้องดังแล้ว
อ่ะเรามาลองสรุปย่อยกันนะคะ
เริ่มจากของใครก่อนของ
ของแอม เริ่มจากของแอมก่อน
อันนี้
อันนี้สามสิบ
สามสิบบวก
บวก
อันนี้สีเหลืองเนาะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบโอ้ยไม่แพงเลย อ่ะ
อันนี้ยี่สิบสองบาทเองอ่ะ
แล้วก็แก้วเป๊ก ใบละ
หก
หกบาท
สี่ยี่สิบสี่บาท
อ่ะเก่งคณิตศาสตร์ขึ้นมาทันที เอ๊ะ
ยี่สิบสี่เท่ากับ เฮ้ยร้อยยี่สิบหกบาทเองอ่ะอ่ะมาดูของมายกันบ้าง
อ่า ของมายนะ อ่ะ
อันนี้ไม่นับ อ่าของมายเว อันนี้ ห้าสิบห้าบาท อันนี้สามสิบบาท ยี่สิบสองบาท ยี่สิบห้าบาท และห้าสิบบาท แพงกว่าแอมอีกอะบ้าจริงร้อยแปดสิบสองบาทนะคะทุกคน
แล้วบวกอีก
อันนี้ร้อยห้า
อ่ะ
สามร้อยสามสิบเจ็ดบาทค่ะ
โอเค สรุป mission นะคะ ธีมน้ำเงินเหลือง
ก็คือชนะเลิศไปเลย
อันนี้ธีมอะไรนะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆธีมตามใจฉัน
ธีมเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อ่า แล้วก็ที่กรองน้ำมันอีกหนึ่งอันนะจ๊ะ
เย่ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันค่ะ
นี่คือสภาพหลังจบภารกิจนะคะ เข้ามาอีกแบบออกไปอีกแบบเลยค่ะผม
คือใต้หน้ากากอนามัยนี่แฉะไปแล้วนะ
แต่จะเห็นแบบถ้ามีไหลออกมา ถ้าเปิดนี่ก็คือไหลเลยนะจ๊ะ
ไม่ใช่เหงื่อน้ำมัน
ไปจ่ายตังค์กันค่ะ จ่ายตังค์อะค่ะ นางยังจะแวะดูของอีก
ไม่มีราคา
เดินได้สองสามก้าว มันก็เอาใหม่แล้วค่ะ เกิน
เฮ้ยดูดิครกมีฝาปิดนะคะ แยกถุงนะคะ สรุปนะคะเราได้มาสองถุง ถ้าใครกำลังตามหา ถ้วยชามสวยๆแบบว่ามีให้เลือกเยอะมากเลยก็นี่ มานะ Outlet ลิขิตฟ้าหรือจะสู้แล้วนะต้น
โอ้ ไม่ธรรมดา
ไปกลับบ้าน